เจ้าเอาเมื่อเด้อ เฮาสิซื้อให้เจ้าเด้อ เฮาสิซื้อให้เจ้าอ่ากินในครอบครัวเจ้า จานนี่เด้อเจ้าบ่ต้องขายเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้พี่น้องบ่าวเชียงก็เดินทางมาพี่เด้อพี่น้องเนาะเมืองพีนพี่น้องเอ้ยอ๋อถือว่าไกลพี่น้องเนาะแล้วก็มี อ่ามาพบมาเจอพี่น้องเอ้ย อ่าแม่ค้าสาวขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นยางตากเลดตากลมมาแต่พูนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เลดก็ฮ้อนพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นหอบลูกหอบเต้ามาบัดนี้โอ้นะจัก
ง่ายนะ
เพิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นขายหยังแน่บัดนี้คือ ย่างข้ามถนนหนทางมันแท้ๆนี่ป้าอ่ะสบายดีเนาะบัดนี้ป้าไข่มดแดงเรือห้า ห้าจาน <laughs>
ปิดร้าน
เรือเรือห้าจาน
บ่รูปอ่ะ เบิ่งเอามาเบิ่ง
อืม อืม
อะไรได้จ้ะ คือกันแบบ ร้านอาเช้าบ่
ไข่มดแดงพี่น้องเนาะ
สองห้าสิบห้า
ขายอันละสิบบ่เอ้ยนี่ อ๋อโดยโดย
เอาอันหนึ่งเอา
อืมอาขายให้เอ้ยเพิ่นก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวเราสิ ซื้อดอก อืมด่าหน้าเป็นหยังอะนะ ฮะหน้าจะเป็นหยังคือ ดำแท้นะ อืมดู อันน้องน้องเจ้าบ่ล่ะ อืม
ก็เป็นเว้า บ่ฮู้จักความ
อ๋อเป็นอันเฮาเวลาสัมผัสไปเพิ่นบ่ฮู้บ่เอ้ย
บ่ฮู้จักความ
อ๋อโดยโดยโดย โดย อ๋ออันโทษเด้อลูกเบิดบ่นี่นะ อ๋อลูกเต้าเบิดเลย
โดย
ลูกเจ้าเบิดเลยสามคนนี่
โดย
อ๋อดูแซ่นมักล่ะผู้ใหญ่กินนี่ได้สักกะแม่นบ่นะผู้นั้นกะ
น้อง
อันนั้นเป็นน้อง
โดย
อืม โดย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  อ๋อ เป็นหยังลูกเจ้ามันยังเขาถามกินนี่เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้จักความ
เอออันเป็นหยังหน้าเพิ่นเป็นหยังนี่น่ะ
ตั้ง
ตัง
ตั้งที่ ตั้ง
อ๋อตังติดอ่าแมงจักจั่นนี่บ่เอ้ย
โดย
<laughs> ติดคักแท้นี่เนาะ อ๋อเด้อ คักอยู่เด้อนี่เนาะ อืมไข่มดแดงนี่หาแนวใดเอ้ยนี่น่ะ
หาคำคอกนี่
หาน้ำโคก
โดย
อ๋อมันไป เจ้าไปหาผู้เดียวบ่หรือว่าหาหอบลูกหอบเต้าไปเบิดเลย
ความลูกนี่นะ
ไปกับ
ลูกนี่
ไปกับลูกกับเต้าเบิดเลย อ๋อ หาแต่เช้าพุ่นบ่เอ้ยนี่
โดย
หากับ อันเฮาพ่ออยู่ข้างทางกินนี่เจ้าหาก็ออกมาแต่เฮือนบ่
โดย
อ๋อ น้องเนาะเพิ่นหากับลูกกับเต้าเพิ่น อยู่หลงอยู่ป่าแต่เช้าหากะมาแล้วก็ ออกมาเลยมาขายเลย เว้ย
โดย
อืมอันนี้บ้านหยังนะเอ้ยนี่นะ โทษเด้อ
บ้านนารัวสลาแกบ้าง
อ๋ออันขึ้นกับเมืองหยังเนาะเอ้ย
เมืองพีน
อ๋อเมืองพีนแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้ โดยโดย <laughs> อืมจักปีลูกเจ้าอันผู้ใหญ่นี่
แปดปี
แปดปี เออชื่อหยังล่ะเจ้าน่ะ
สอนไส้
ชื่อหยังนะเอ้ย
สอนไส้
สอนไซ อ๋อท้าวสอนไซเนาะ ดูดูอันผู้นี้ได้ซะ
ไม่
ชื่อไม้อายุจักปีแล้วผู้นี้น่ะ
สี่ปี
อายุสี่สี่ขวบสี่ปีเนาะ อ่าอันลูกสาวว่าผู้นี้สุดท้ายบ่บัดนี้
สาม
อืม สาว ไล่เลี้ยงกันเลยอันนี้เนาะเอ้ย จักปีแล้วผู้นี้กะ
นี่สองปี
สองปี อ๋อสองปีก็ผู้ใหญ่เลยเนาะ
อืม
<laughs> เลยเลย มาบัดนี้เนาะ มีแต่ไข่หมูแดงบ่ได้มีหลอกกระเจียวบ่เอ้ย
บ่มี
อ่าเน้นหาอันเน้นแต่ไข่ไข่แต่หมูแดงนะนี่เนาะ
เด้อ
ดอกกระเจียวบ่มี
บ่มี บ้านนี้บ่มีดอกกระเจียว
ฟ้าฝนบ่ได้ตกบ่เอ้ย
บ้า
พอจังบ่มีเนาะ ฟ้าฝนบ่ตกดอกกระเจียวก็เลยบ่ปง
บ่มี บ่มีป่าดอกกระเจียวแถวโคก
อ๋อเอาง่ายๆก็คือบ่ได้มีเลยบ่เอ้ย
บ่มี
ก็บ่ได้อยู่ได้อันได้กินแต่ไข่มดแดงได้ซะนี่เนาะ
เด้อ
<laughs> เออเด้อ เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่
บ้าบ่ได้เข้า
บ่ได้เข้า
เด้อ
อ๋อ
ไม่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
บ่ได้เข้า โรงเรียนไกล
อืม โรงเรียนไกลจากบ้านบ่เอ้ย
ไกลพุ่นทางแบง
อืมในบ้านนี่บ่ได้มีโรงเรียนประจำบ่ซะ
บ่มี
อ๋อสรุปแล้วถ้าเรียนก็ต้องไปอีกบ้านหนึง
อืม
อืมไกลย่างไปบ่เอ้ยถ้าไปเรียนนี่
ยัง
อ๋อดูดูดู ไกลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาแต่หาไข่หมูแดงนั่นกินข้าวกินน้ำเบิดหรือบ่เอ้ย
กินแล้ว
อ๋อไข่ดอกซะเนาะ ข้าวกินน้ำเบิดแล้วก็ เฮ้ยเอาไข่มดแดงมาขายบาทนี่ โดยโดยโดย อยู่น้ำกันจะคนเรื่อยครอบครัวเจ้า รวมเบิด
ห้าคนทั้งพ่อ
ห้าคนทั้งอันทั้งพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อลูกสาม แม่กับพ่อรวมเป็นทั้งห้าคน
โดย
อืมโดยโดยโดย จังไดเนาะข้าวน้ำซ้ำปลา พออยู่พอกินอยู่บ่เอ้ย
โดย
อืมลูกกะเนาะหัวเพียงหัวไล่เดี้ยงกันพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นกันนะ อืม อืมเนาะผู้น้อยนี่ชื่อหยังนี่นะ
ชื่ออีมัน
อ๋อ นี่แหละพี่น้องเนาะ ตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ยบ่เชียงผ่านมากะ แบะเข้ามาทักทายเนาะดินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อืม ใส่จานมาแบบนี้เลยนี่เนาะ โอ้ลำบากแท้นี่เนาะเอ้ยไปหาเย่หาหยังนี่ ลูกสามคนนี่ตามหลังกันไปเลย
โดย
อ๋อไก่บ่เอ้ยไปเย่นี่
ใช่
ไปทุกมือเลยนะเนาะ
เขียน ไปทุกมือ
โดย อืม <laughs> เนาะ ลมเลยพี่น้องเอ้ยสีลมๆเนี่ยจังน้อยเนาะ อากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยขายซุมื้อเพราะแบบนี้นะ ขายทุกมื้อเลยเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดย เสียงเอ้ยเพิ่นก็เว้าค่อยพี่น้องเนาะนี่บ่เสียงก็ต้องบรรยายเว้าให้ดังๆให้เพื่อ อ่าพอพี่น้องได้ ได้ยินพี่น้องเอ้ยเนาะบักหลายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิบพัน อืมอันนี้ที่ถาดคือถาดใหญ่ตัวนี้คือน้อยแท้เฉยเอ้ย
สำคัญ
เออซ้ำกันบ่
โดย
อ๋อเพราะว่าตัวนี้ได้หลายกว่าเนาะ
ใส่ถ้วยสำคัญ
อ๋อคือตองมาแล้วยังดี
อืม
ตองใช้ถ้วยหมึกตูมน้อยบ่
โดย
<laughs> เออ อืม เนาะ แต่ในมือนี่ขายได้เท่าไรเอ้ยนี่อ่าขายไข่มดแดงนี่
สามพัน
มือหนึ่งเนี่ยบ่ มือละสามพันกีบเนาะ อืมพอได้ ซื้อปลาเหล็กปิ้งนัวกินในครอบครัวบ่
โดย
อ่าเนาะขยันเลยเนาะนี่ อืมอืมอืม ใช้บ้านเฮือนเจ้าไก่บ่เอิ้นเจ้าย่างมาที่นี่นะ
นี่เด้
โอ้ดังคานี่บ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย คันว่าฝนตกยังว่าหาก้านเขียดกันหยังมาขายเนาะเอ้ย
โดย
อืมนี่ก็ภาพผุดก็ยังบ่ทันได้ ตกปานใดในพี่น้องก็ยังแบบแห้งแล้งอยู่แถวทางเมืองพีนเฮานี่เนาะ ก็มีแต่ไข่มดแดง ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เชียงสิ ซื้อซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไข่มดแดงอ๋อคักกระโดดได้พี่น้องเอ้ย ปานนอนพี่น้องเอ้ย ปานนอนที่มาแต่ไห้ประแดกเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยนะ บุยอยู่ อันเอ้ยนี่แง่นี่บ่ได้ใส่แป้งใส่หยังบ่
บ่มี
อ๋ออันนี้แง่สดๆเลยเนาะแล้วก็เอามาตีใส่กับน้ำนี่บ่
โดย
อืมโดยโดยส่วนใดเฮาเห็นน่ะมีแต่เพิ่นใส่แป้งนะ
บ่บ่ได้ใช้
อืมอันนี้บ่ได้ใส่เนาะ
อืม
โดยโดยโดย
เป็น
อืม
จักกัน
จานละสิบพันกีบ
โดยสิบพัน
โดยอันนี้เอาเจ้าเอาไว้กินอยู่บ่นี่หรือว่าเอามาขายบ่เลย
ขายหมดเลย
เอ้าบ่ได้เอาไว้กินไว้หยังบ่
บ่
อ๋อเนาะมีแนวกินแนวหยังอยู่บ่สะในอยู่ ครอบครัว
บ่ได้กินหยัง
อืมคือเอาหมูแดงนี่มาขาย
เอาหมดแดงมาขายบ่ได้กินหยัง
เอา อ๋อ แต่ว่าเอื้อยเนี่ยอยากเอาไว้กินอยู่แต่ต้องการเงินบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดย อ่ะเดี๋ยวเฮาสินัดซะเนาะเพิ่นก็มาย่างมาแต่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เสียงสีอุดหนุนซอยเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยาก เอาแรงไว้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ลูกเต้าเนาะได้เงินมากกะเอาไปซื้อนะอยู่นี่กินซื้อข้าวต้มขนมให้
ค่ะ
หาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยลูกๆเพิ่นนั่นแหละ อืมเด้อเด้ออ่าเอ้ยเฮาสิอ่าซื้อซอยเนาะซะเนาะ โดยอ่าเฮาเอาสามจานเด้อ เอาสามจานเนาะ เขาเดินทางไกลช่วงสิบ่แตกหรอกมั้งเอ้ยเนาะ
บ่ได้
อืมโดยโดยโดย <laughs> โอ้อีน้อยเพิ่นไปเพิ่นระวังโลมเด้อ อืมโดยโดยโดยฮะ มาใส่น้ำกันเด้อเอ้ย
นี่สอน
โดยโดย
อาสอนนะคะ ค่ะ
อ่าโอเคเนาะบาทนี้อ่าเด้อ ก็เป็นเวลากะสี่บ่ายสองโมงเด้อได้พี่น้องเอ้ย อืมโดยโดยบ่เสียงกับ เมาซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือสี่จานจานละสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย เอาน้ำซอยเพิ่นนั่นสามจานเนาะบัดนี้ อ่าบัดนี้เด้อเอ้ยเด้อ อาจารย์นี่นั่น เจ้าเอาเมื่อเด้อ เฮาสิซื้อให้เจ้าเด้อ เฮาสิซื้อให้เจ้าอ่ากินในครอบครัวเจ้า เจ้าเด้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เด้อเฮาสิซื้อซอยโดยอันนี้เฮาเอาซอยเจ้าสามเนาะ
โดย โดย โดย
โดยโดยอ่าเฮาสิเอาเงินให้เจ้าเด้อบัดนี้เด้อสี่สี่พันเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
โดย โดยโดยอ่าอันนี้อันเอาเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครอบครัวได้อเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะบาดนี้ล่ะอ่ะ อ่าแล้วบ่าวสิเอาขนมให้เด้อ อื
ขอบใจ
มขอบใจขอบใจเป็นอยู่บ่
ใจ
<laughs> อ่าอ่าโอเคเนาะ
ใจ
อื
ขอบใจ
ม อืม แกะกินโนดล่ะเด้อ โดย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  อ่าบัดนี้เฮาสิขอตัวลาไปก็เด้อเสือเด้อเดินทางไปเฮาสิขึ้นไปพูน
โดย เดินทางตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแรงเลย
อ่าบ้านหนองดวงผู้บาทนี่โดย อืมโดยโดยโดย พี่น้องเลยเนาะ มีลูกเต้าสามคน ขายไข่มดแดงใส่จานมาเอาไปเชียงเมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยโดยป้าบัดนี้พาลูกเจ้ากลับบ้านได้รถด้วยบาทนี่อ่าโอเคพี่น้องเนาะบาทนี้เพิ่นกะอ่าเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ เอาเชียงกับเมาแล้วเนาะ เอาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยน่ะถุงบากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสามสิบพันกีบเนาะ อ่าเพิ่นก็หอบลูกหอบเต้าเข้าบ้านเข้าซ่องก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี้ อ่าโดย นี่แหละเนาะลูกก็สามคนพี่น้องเอ้ยหอบลูกหอบเต้าไปหาแย่ อ่าไข่มดแดงในกลางหลุงของป่าพี่น้องเอ้ย ลูกก็ยังน้อยๆอยู่เนาะอีกผู้หนึ่งนั่นก็ อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละพิธี หาตามชนบทบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแย่ของไข่มดแดงพี่น้องเนาะคือซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสี่สิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายจานละสิบพันพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เสียงนั่น บ่เอาจานหนึงพี่น้องเอ้ยบ่เสียงเอามอบให้เพิ่นจานหนึงเนาะให้เพิ่นเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่เสียงเอาแค่จานสามจานพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เพิ่นก็กลับมาแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ ก็โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ก่อนสิจากไปก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่เสียงจำนวนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อให้การสนับสนุนซื้อ อ่าแม่ค้าเซาขายตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอให้พ่อและแม่อ่าจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะพี่น้อง อาจังใดก็บ่เสียงก็สิขอเดินทางไปอีกต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่ามาไกลพี่น้องเนาะอาจจะได้เดินทางไปบ้านดงดวงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาแจกเสื้อผ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าบ่เชียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อให้บ่เสียงนี่อ่าได้สร้างคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกต่อบ่เสียงก็สิได้ ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีและสวัสดีกัน